สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และพื้นที่ข้างเคียง จังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดจัดประมูลทะเบียนรถเลขสวย ประเภทรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคน ในหมวดอักษรกอไก่นอหนู ซึ่งมีความหมายที่เป็นมงคลว่า การงานการค้าก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ด้วยป้ายสวยกาฬสินธุ์กำหนดประมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ทะเบียนรถ ดอท คอม โดยเปิดให้ลงทะเบียนและเข้าเสนอราคาได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะปิดประมูลในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ผมขอเชิญชวนผู้สนใจ เข้าร่วมประมูลท่านที่ประมูลได้ นอกจากจะได้เป็นเจ้าของทะเบียนรถเลขสวยแล้ว ท่านยังได้ร่วมสร้างกุศลนำเงินสมทบเข้ากองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอีกทางหนึ่ง นับว่าท่านได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวม และช่วยเหลือประชาชนให้มีความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนอีกด้วย อย่าลืม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง แปด มิถุนายน เรามีนัดในส่วนของการประมูลรถเลขสวยของจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณมากครับ